สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งาน บลูทูธ BIKEMATE นะครับ รุ่น BMT01 นะฮะ บลูทูธ BIKEMATE BMT01 ตัวเนี้ย ฟังก์ชันเขาทำอะไรได้บ้างนะฮะ ตัวนี้ก็คืออินเตอร์คอมได้ 2 เครื่องนะครับ ในรุ่นของมันเองนะครับ เครื่อง 1 เครื่อง 2 นะฮะ แล้วก็ตัวแชร์เพลง รับสายอัตโนมัตินะครับ แล้วก็คำสั่งเสียง นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะครับ มีปุ่มอะไรบ้างนะฮะ ปุ่มกลางเนี่ย ตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่อง ปุ่มด้านหลังที่เป็นเสาสัญญาณนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม intercom นะครับ กดเรียกจับเพื่อสัญญาณหาสัญญาณ intercom ด้วยกันเครื่อง 1 กับเครื่อง 2 นะครับ ปุ่มด้านหน้าจะเป็นปุ่มแชร์เพลงนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้จะมีตัวบวกลบ บวกลบเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก็คือตัวสัญญาณบวกเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงปกตินะครับ ถ้าเราฟังเพลงอยู่ในโหมดฟังเพลงนะครับ เรากด1ทีก็จะเปลี่ยนเพลงไปด้านหน้า กดด้านหลัง กดลบ1ทีก็จะถอยหลังเพลงเป็น1เพลงนะครับ แล้วก็ปุ่มบวกเนี่ยสามารถทำงานในฟังก์ชันที่เปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าการรับสายอัตโนมัติ หรือรับสายด้วยตนเองเนี่ยก็กดปุ่มลบ1ที เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เรามาดูขั้นตอนขั้นแรกเลยนะครับ เปิดเครื่องมา ที่เครื่องหนึ่งนะครับ เปิดเครื่องมาปุ๊บ ตัวไฟสัญญาณเนี่ยจะกระพริบรัวนะฮะ แสดงว่ามัน pairing ตัวนี้ตัวเครื่อง pairing อยู่ เราก็ มาเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มือถือเรานะครับ พอเปิดเข้ามาแล้ว หาชื่อว่า BMT01 เนี่ยครับ ขึ้นมา BMT01 เราเชื่อมได้เลย โอเค พอจับคู่กันแล้วปุ๊บ ตัวบลูทูธไฟสัญญาณจะขึ้น เป็นสีฟ้าค้างไว้นะฮะ อันนี้แสดงว่าตัวเครื่องบลูทูธกับมือถือมันจับสัญญาณกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะ อินเตอร์คอม ไปหาเครื่อง2นะครับ เรากดปุ่มรูปสัญญาณ รูปเสาสัญญาณเนี่ยครับ1ที ไฟสถานะจะกระพริบเป็นน้ำเงินกับแดงนะครับ และที่ลำโพงคำสั่งเสียงจะบอกว่า กำลังหาสัญญาณอินเตอร์คอมนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ ถ้ามันจับกันแล้ว ไฟสัญญาณจะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินค้าง นะครับ นะครับ ต่อไป ผมจะมาสาธิตวิธีการ จับคู่อินเตอร์คอมนะครับตอนนี้ผมเอาตัวลำโพงมาจ่อที่โทรศัพท์นะฮะ จะได้ฟังคำสั่งเสียงไปด้วยกัน นะครับ กดปุ่มข้างหลัง1ทีครับ เพื่อให้มันจับคู่อินเตอร์คอมนะครับ
เปิดโหมดอินเตอร์คอม กำลังจับคู่ระบบอินเตอร์คอม จับคู่ระบบอินเตอร์คอมสำเร็จ
พอระบบจับคู่สำเร็จแล้วนะครับมันจับคู่กันแล้วไฟจะเป็นไฟติดค้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะสนทนากันได้นะฮะระบบอินเตอร์คอม พอเราสนทนากันเราไม่อยากสนทนากันละเลิกสนทนา เราจะกดปุ่มไหนเครื่องไหนก็ได้นะครับกดปุ่มหลังค้างไว้3วิครับเพื่อตัดสัญญาณอินเตอร์คอมครับ ตอนนี้
อินเตอร์คอมถูกตัดการเชื่อมต่อ
อินเตอร์คอมถูกตัดการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือกลับมาโหมดฟังเพลงเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นการแชร์เพลงถ้าการแชร์เพลงเนี่ยเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเครื่องหนึ่งเราแชร์เพลงไปเครื่องสองเราต้องเชื่อมอินเตอร์คอมก่อนนะครับโดยที่กดข้างหลัง1ทีครับ
เปิดโหมดอินเตอร์คอม กำลังจับคู่ระบบอินเตอร์คอม
พอมันจับคู่เสร็จแล้วปุ๊บ
จับคู่ระบบอินเตอร์คอมสำเร็จ
อินเตอร์คอม ทำงานเริ่มทำงานแล้วก็กดปุ่ม รูปไมค์นะครับ2ทีเพื่อเข้าสู่ระบบโหมด แชร์ music นะครับ
อินเตอร์คอมถูกตัดการเชื่อมต่อ เปิดการแชร์เพลง
มันจะตัดการเชื่อมต่ออินเตอร์คอมก่อนแล้วมันจะเข้าสู่โหมดการแชร์เพลง
กำลังจับคู่การแชร์เพลง จับคู่การแชร์เพลงสำเร็จ
พอแชร์เพลงสำเร็จปุ๊บ ไฟสถานะจะติดสีฟ้าค้างทั้งสองเครื่องนะครับเราก็เปิดเพลงจากเครื่องเราได้เลยจากมือถือเราได้เลยนะครับเปิด1เครื่องเนี่ยฟังเพลงก็คือจะฟังด้วยกัน2เครื่องเลยครับ ต่อไปนะคะ เป็นการเปลี่ยนภาษา เราปิด เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่เปลี่ยนภาษาเนี่ยมันจะต้องไม่เชื่อมกับตัว โทรศัพท์เรานะครับโทรศัพท์เราปิดบลูทูธก่อน นะครับจะต้องไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เปิดเครื่องมาปุ๊บกด ปุ่มบวกปุ่มเพิ่มเสียงปุ่ม volume เพิ่ม volume ใน2ทีครับ มันก็เปลี่ยนเป็น English นะครับกดอีก2ที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
ภาษาไทย
English.
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น English นะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
โอเค แล้วปุ่ม ตัว volume ตัวลบ volume เนี่ยกด2ทีจะเป็นการ รับสายอัตโนมัติกับรับสายด้วยตนเองนะครับ กด2ที
รับสายด้วยตนเอง
รับสายด้วยตนเองก็คือถ้ามีคนโทรเข้ามา เราต้องกดตรงกลาง1ทีเพื่อรับสายนะครับแต่ถ้าจะรับสายอัตโนมัติกดไปอีก2ทีครับ
รับสายอัตโนมัติ
รับสายอัตโนมัติ ในคำสั่งเสียงจะบอกว่ารับสายอัตโนมัติก็คือ คนโทรเข้ามา3ตืดมันจะรับสายอัตโนมัติเลยนะครับ